แฟนๆ เป็นห่วงเผยคลิปอาการล่าสุดวิมลรัตน์หลังจบวอลเลย์บอลหญิง VNL สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เปิดเผยอาการล่าสุดของไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ผู้เล่นบอลเร็วของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังจบศึก VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สาม ที่สหรัฐอเมริกา แม้วอลเลย์บอลหญิงไทยจะรอดตกชั้นจากศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า VNL สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จแต่ก็มีภาพที่ทำให้แฟนๆลูกยังเป็นห่วงเมื่อไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ต้องพันผ้าที่นิ้วก้อยและนิ้วนางมือขวาในเกมล่าสุดกับแคนาดา แม้เจ้าตัวจะมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มระหว่างอยู่กับเพื่อนร่วมทีมชาติไทย หลังรอดตกชั้น VNL สองพันยี่สิบห้า แต่อาการบาดเจ็บที่สองนิ้วมือข้างขวาทำให้เกิดความกังวลว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยอาจเสียผู้เล่นไปอีกหนึ่งคนหลังจากบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีไม่มีชื่อมาแข่งสนาม สาม ล่าสุดสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยระบุว่านายแพทย์พิเชษฐ์เยี่ยมสิริแพทย์ประจำทีมชาติไทยเผยว่านิ้วก้อยของไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์บาดเจ็บจากอาการเคลื่อนหลุดออกจากข้อไม่ได้หักแต่ทั้งนี้ต้องกลับไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อประเมินการรักษาที่กรุงเทพต่อไปซึ่ง